Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเสมอทุกคนด้วยนะครับกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic world the game ว้าว ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มกับสี่นาทีนะครับ <laughs> ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เปิดเข้าเกมมาเลยนะครับผม <laughs> เพิ่งจะเปิดเข้ามาตะกี้แหละเรื่องของเรื่องนะครับอืมแต่ที่เจ็บแค้นที่สุดก็คือตรงนี้นะครับอืมมีแพ็คอะไรผมจะไม่ตีทั้งนั้นนะครับในเวลานี้พูดเลยเฮ้ยมีการ์ดทองด้วย เสียดายนะครับแต่ว่าต้องเล่นอันนี้ก่อน ทำไม น้องๆทำกับพี่อย่างเงี้ย <laughs> พี่จะได้วิบวับอยู่แล้วทำไมตีพี่มาอยู่อันดับสี่แหลงทองเนี่ย ไม่ได้แล้ว <laughs> นาทีนี้มันต้องจัดกันไปแล้วนะครับอืมบ้า เบอร์เอาตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะไปพูดแล้วก็เหมือนรังแกกันนะครับ <laughs> ให้ฉันตกมาขนาดนี้ฉันละโอ้โหชิบหายแล้ว <laughs> แพ้ตั้งแต่ยกแรกเลยดูดิโอ้โห ตัวตึงตัวตึง นะมาตะโขงตัวตึง <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกมาเลยกล้าใส่ไหมล่ะเต้ ประสบการณ์ก็มีส่วนนะครับผมจะใช้ประสบการณ์ของผมในการล้มพวกเขา <laughs> อะไร ทำอะไรได้ โอ้ห้าร้อยนี่ต้องโจมตียันเจ็ดเลยนะ <laughs> เออยันหกยันเจ็ดเลยนะถึงจะถึงห้าร้อยนะครับบ้าชิบหายเลยแล้วมันมีตัวน้ำสองตัวเลย คืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไร ใครก็สงสัยใครก็สงสัย <laughs> ชิบหายแล้วมันยาวจริงแล้วนะครับอืมมันกะโจมผมจัดจานเลยนะครับอืม <laughs> โจมตีสี่โอเคฉลาดเป็นกฎอืมตาแรกก็แพ้ซะแล้วแล้วฉันจะไปอยู่แรงเพชรได้ไหม ว้า มันก็ยากอยู่เหมือนกัน โอเค โอ้โหไม่มีอะไรจะสู้แล้วหมดแล้วนะครับหมดหน้าตัก <laughs> โอเคไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> หมดหน้าตักเลยนะครับ ต้องลุ้นให้ตัวนี้ไม่โจมตีนะครับถ้าไม่โจมตีเรายังมีโอกาสเก็บ stack นะครับอืม stack เราก็จะเต็มนะแต่ผมว่ามันโจมสี่อยู่แล้วล่ะ <laughs> ว่าสี่มันคิดว่ามันล้มได้อยู่แล้วอะ ชิบหายแล้วเออเรียบร้อยนะครับอืมหกร้อยเลย ไม่ไหวแล้วนะครับอืมผมว่าไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วหกร้อยนี่ต้องหืมขุนมาหมด stack เลยโอ้หมดเลยอ่ะดูดิ โจมตีหกเลยนะครับโอ้โหผมโชคร้ายสุดๆเลือกตัวมาไม่คิดไงเรื่องของเรื่องนะครับเออนี่แหละคือประเด็นเดือด <laughs> โจมตีสี่ผมก็ไปแล้วนะ ตอนแรกก็แพ้แล้ว เอฟ ซี ทุกคน ฝากให้กำลังใจผมด้วยตายแล้ว กัดสิรออะไรอยู่ล่ะ โอ้โห เงียบ พี่เขียวเราก็ตายไปแล้วนะครับอืมเบอร์ทำกับพี่เขียวอย่างนี้ได้ไงอ่ะอ่ะมา ไม่ยอมแพ้หรอก <laughs> นั่นแค่ตาแรกนะครับอืมความสมดุลยังไม่มีนะครับอ่าผมพอผมก็เลือกไปมั่วๆนั่นแหละเรื่องของเรื่องนะครับเพราะเอาไปยับไงผมก็จะเอาเป็นตัว นี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาตัวนี้ไปแล้วกัน แล้วก็เอาตัวนี้นี้ <laughs> เลือกเหมือนเดิมไม่มีผิดเลยนะครับอ่าแต่ว่าผมคิดว่าไม่แพ้ทีเนี้ยลุยอ่ะเคยดูม้าแข่งกันไหมเข้าวินทีสุดท้ายนะคือชนะเลยนะ <laughs> เข้าวินทีสุดท้ายคือชนะเลยนะเข้าใจไหมครับอ่าแล้วก็แก้ไม่ได้เลยนะผมจะบอกให้นะครับอืมโจมตีไปเลยผมไม่กลัวยับ จัดการมันนี่นะ <laughs> ฉันมีกัดทองนะถึงนายจะมีวิบวับฉันก็ไม่กลัวมาเลย <laughs> ใส่ไหมเออโคโลโบ กล้าไหม ไม่กล้าหรอกขนหน้าอกนายเยอะฉันรู้ <laughs> อ่าเปลี่ยนตัวนะครับอืมอืมไม่เท่าไหร่นะผมก็จะเปลี่ยนตัวเหมือนกัน ไม่เอาไว้หรอกเอาโจ๊กเกอร์ออกมานะครับอืมแล้วก็ <laughs> เอาเซ มีสามกล้าใส่ไหมล่ะ <laughs> กล้าใส่ไหมล่ะ อุ้ยโดนยับมีมีสิทธิ์ตายนะเนี่ยอุ้ยตายเลยนะเนี่ยถ้าโดนยับเข้าไปนะครับ เออไม่กล้าเห็นไหมกระโถบอกแล้วไม่กล้านะครับอืม <laughs> ฉันจะไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งสิ้นป้องกันหนึ่งไว้ก่อน เพื่อความชัวร์ <laughs> อันแน่ป้องกันสองนะครับอ่ามาเลย <laughs> ทีมฉันสองทีฉันก็ไม่ตายมันเลยกล้าใส่ไหมกะลีมีมัด อ่า ไม่กล้าสินะอันนี้อันนี้อันนี้ ทำไงดีอะ อืมเราอยากมีประสบการณ์ดีๆถ้าเจบาร่าออกมา <laughs> ถ้าเจบาร่าออกมาแล้วทำอย่างนี้นะครับโอเค ยับมันทีหนึ่งอ่าเรียกสแต็กมันนะครับนี่ มาเซ่กล้าไหมล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะมันเป็นแผนล่อลวงนะนะไม่ใช่ล่อลูกเสืออย่างเดียวล่อลูกหมีลูกตะเข้ด้วย <laughs> โจมตีสี่ดิ หกโอเคเจ็บ <laughs> เราเจ็บนะครับเออตายไปนะครับอืมทีนี้ก็ปราบง่ายแล้วนะครับอืมเป็นไง เป็นวิธีล่อลูกเสือลูกตะเข้นะครับ จำไปใช้ก็ได้นะผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับอืมโอเค ถีบหน้าเขาให้หมัดไส้ขี้หน้ามานานแล้ว <laughs> สีสวยฟ้านะครับมาเลย <laughs> มาโคโลโบนายมียี่สิบหกเอง <laughs> เอาชนะเราไม่ได้อยู่แล้ว นายแพ้ท่าจะจัด นายมีแค่สี่ นายจะเก็บไว้ไว้เพื่อนไหม อันนาเปลี่ยนตัวโถ่เอ้ยก็เหลือสามนะครับ ไม่โจมนะครับอืม <laughs> คิดว่าผมจะเปลี่ยนตัวไหมผมก็เปลี่ยนตัวแน่นอนนะครับ แล้วผมก็จะทำอย่างนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเพราะว่ามันไม่ป้องกันถึงห้าแน่นอนนะครับตาย <laughs> เรียบร้อยโอเคเพราะตัวสุดท้ายมันเหลือเลือดแค่ยี่สิบหกเองนะครับ <laughs> เอาเซ ฉันมีป้องกันหนึ่ง นะอ่ามีเจ็ดก็ใส่มาเซ ใส่เท่าไหร่ก็ใส่มาถ้าเกินสี่ในตายอ่ะ อ่าใส่ห้าเสร็จเรานะครับ <laughs> โอเคถ้าเกินสี่ก็แพ้นะครับอืมเหตุผลหลักการก็มีแค่นี้นะครับเพราะว่ามันโดนโดนโจมตีเข้าหนึ่งมันก็แพ้แล้วนะครับ <laughs> โอเคป้องกันไม่อยู่หรอกนี่นะเรียบร้อยสี่สิบเถอะ <laughs> อยากได้สักสี่สิบนะครับอืมมาเลย แก้วโอ้โหต้องมีเด็กดื้อประจำสินะ กลับไป เพชรไหมเฮ้ย อะไรวะเนี่ยยังไม่เพชรอีกเหรอ บ้าไปแล้ว จากอันดับสี่เป็นอันดับสาม <laughs> โอ้ยแปดสิบเพชรก็ไม่แปดสิบแบงก์ก็ไม่ได้นะครับอืมอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นใจนะครับ บ้าไปแล้วเฮ้ย จะทันไหมเนี่ย มา มาเล่นเพลาโรดอนกันก่อนนะครับอืมอ่ะถือว่าเบรกเกมเสิร์ฟในชีวิตผมก็แล้วกันนะ <laughs> ในการชิงการ์ดวิบวับนะครับอืมเพราะว่าผมจะได้ใจเย็นลงนะครับอารมณ์เย็นลงนะครับอืมทำไมน้องๆทำกับพี่อย่างนี้วะ <laughs> โอเคมาลุยกันต่อนะครับ อืมยอมไม่ได้แล้วนะรู้สึกว่านะครับ <laughs> โอ้ต้องชนะสองทีเลยนะผมเห็นละผมเห็นละ พันกับห้าสิบนะครับอืมต้องชนะสองทีนะครับ ผมก็จะไม่ลีลาเลยนะก็จะตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเป็นตัว นี้นี้มาลุยมามาดูคู่ต่อสู้กันนะครับว่าจะเป็นใครนะแข็งแกร่งแค่ไหนเออเออก็เข้าทางอยู่นะครับอืม <laughs> โอ้แต่เลือดมันเยอะกว่าเราเยอะเลยนะจะบอกให้นะดูดิมีเลือดสี่ร้อยสี่ร้อยตัวตัวแรกมีห้าร้อยเลยนะผมก็จะเป็น เก็บไว้หนึ่ง <laughs> ไม่กลัวตายอยู่แล้วอ่ะเซ นายมีกินพืชสองตัวฉันมีกินเนื้อสองตัวมาเลยกล้าไหมล่ะ ห้าร้อยก็ไม่กลัวหรอกใส่มาเลยเปลี่ยนตัวนะครับอืมถ้าเราโค่นกินเนื้อมันได้คือจบเลยนะครับอืม <laughs> โจมตีหนึ่งอะไร สิวสิว ฝั่งหน้ามันมีสองนะผมจะป้องกันหนึ่งแล้วเก็บไปสองนะครับ <laughs> มาเลยกล้าใส่เวลาเถอะเอ้ยเมกาโลซอรัสนะครับมาเลย <laughs> เออแค่เลเวลหนึ่งอ่ะฉันไม่กลัวหรอกอ่ะเถอะจะบอกให้ นี่ฉันจิกาโนซอรัสเลยใช่นะจะบอกให้นะครับอืม นะโจมตีหนึ่งนะครับอ่าแน่ <laughs> นายมีเท่าไหร่แล้ว stack มีสามนะครับกล้าใส่ไหมล่ะ ถ้าไม่ใส่ตาหน้าฉันมีเจ็ดนะจะบอกให้นายตายเลยนะจะบอกให้ <laughs> โดนหลอกแล้วนะครับเออโจมตีสองผมก็ไปดิครับมือ มันเหลือไว้หนึ่งนะครับเรื่องของเรื่องนะครับ เมื่อมันเหลือไว้หนึ่งอย่างนี้ โจมตีเลยดีไหมโจมตีหนึ่งนะครับโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ โจมตีห้านะครับแล้วเก็บไปสาม เฮ้ยมันเหลือไว้หนึ่งอ่ามันเก็บไว้ตัวล่างนะครับโอ้โชคดีจะจัด <laughs> โอ้ยก็โชคดีอะเรื่องของเรื่องไม่น่าล้มได้นะผมลืมไปเลยว่ามันเก็บไว้หนึ่งนะครับอืมนี่ไงเห็นไหมมันมีห้านะครับ <laughs> ฉันไม่กลัวพวกนายหรอกเพราะฉันมีกินเนื้ออยู่ตัวสุดท้ายนะ <laughs> ใส่มาเลยโจมตีห้ามาเลยอ่าโจมตีสี่ผมตายนะครับโอเคมันเหลือไว้หนึ่งนะครับอืม ทีนี้แหละล้มสบายแล้วนะครับ <laughs> มีเจ็บนะครับหนึ่งสอง เฮ้ยสามสี่เลยเหรอต้องสี่เลยเหรอป้องกันไหม เอ่อป้องกันหนึ่งสอง อยู่ละเอาฮะ ตาย เงียบเรียบร้อยโอ้โหแต่แรกผมคิดว่ามันจะเก็บสแต็กไว้ตัวล่างนะไม่งั้นป้องกันหนึ่งก็พอแล้วนะครับเออ มาเลย ลันเน้นกัน <laughs> อ่าโจมตีหนึ่งนะครับเก็บไว้สาม ไม่ทันแล้วพวกถ้าโจมตีหนึ่งเก็บไปสามนะเพราะผมมีห้านะครับจัดการมัน <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> เอื้อเรียบร้อยเป็นไงล่ะต้องเอาถ้วยไหมฉันฉันจะข้ามแรงให้ได้ <laughs> มาเลย อือหือสามสิบเจ็ด ยังนะครับยังข้ามไม่ได้นะครับ ติดไอ้ที่หนึ่งอยู่ <laughs> มาอุปสรรคแค่ไหนก็ไม่กลัวนะครับผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> สองไล่ บ้าจริงๆเลยบ้าจัดจัดวันนี้อะไรก็ไม่เข้าข้างนะครับ <laughs> เออฟ้าเทพพยดาอะไรก็ไม่เข้าข้างเลยนะครับอืมทุกคนนี่ว่าเออตีลีกแล้ว ไม่ได้แรงใจอึดอัดแข่งนี่เห็นไหมของผมก็เริ่มแข่งแล้วนะครับ <laughs> ไปเลยวางใจไปหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่อันดับที่หกเจ็ดสิบนะไม่คิดว่าจะตกมาขนาดนี้นะครับเออเออได้เปรียบอยู่นะครับอืมแต่ว่าเลือดมันก็เยอะกันนะ <laughs> ดูแต่ละตัวดิอ่าเลือดก็พอได้อยู่เดี๋ยวผมก็จะ โจมตีหนึ่ง <laughs> โจมตีไปเลยนะครับอืม นี่แน่แย่แย่ไปก่อน <laughs> ถ้ามันเปลี่ยนไปยับผมผมตายไหมเนี่ยผมว่าผมตายนะครับอืมตายไหมเปลี่ยนตัว ไม่ตายหรอก นะโจมตีสอง มีประเด็นเดือดโอเค ทีนี้มึงตายแน่ <laughs> เพราะมึงไม่มีสแต็กแล้วตายไปซะ ตาย <laughs> ทำอะไรของมึงเรียบร้อย <laughs> โอเคแล้วผมก็โดนขย้ำนะครับอืมโดนขย้ำแน่นอน โจมตีหนึ่งเองอ่ะแล้วเหลือไม่หนึ่งด้วยอ่ะโอ้ย กกองโซลัสนะครับอืม ไอ้กองของเรานี่เองโจมตีหนึ่งนะครับ เอื้อผมตายเรียบร้อยอืม ชิบหายแล้วเอารอจะสู้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เก็บไว้สามก่อนอ่ามาเลย <laughs> มันมีสี่นะครับอืมมันไม่ป้องกันด้วยมันเก็บเอาไว้นะครับอืมเพราะมัน ถ้าผมโจมตีสามมันตายนะแต่มันเก็บไว้ตัวสุดท้ายนะครับโจมตีสี่นะครับ งับตายนะครับอืมเล่นกับคนอย่างงี้มันยิงง่ายๆ <laughs> มาเลยทีนี้แหละ ชิบหายแล้วฉันมีเจ็ดนะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโอ้ต้องโจมตียันสามเลยเหรอตัวนี้มีร้อยเก้าสิบแปดนะป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามเหลือไว้หนึ่งโอเค ตบไม่นะมาแล้วมาลันเนกันอีกแล้ว <laughs> ชีวิตเรามันต้องเสี่ยงมันต้องแลกนะครับอ่ามันเลยกล้าโจมตีสี่ไหมล่ะ <laughs> อ้าวไม่กล้าโจมตีสี่นะครับอืมชิบหายฉันมีห้าแล้วทีนี้คือถ้ามันป้องกันหมด คืออะไรเนี่ย ไอคนนี้มันไม่ค่อยเน้นป้องกัน นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วไอคนนี้มันไม่เน้นป้องกันนะครับ ตาย <laughs> เดานี่ใส่ได้นะครับเออมันไม่เน้นป้องกันไงมันอยากชนะนะครับอืมโอเค ไปละ ทำแรก <laughs> โอ้ยยังอันดับที่หนึ่งร้อยเหรอ โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายจะจัด ยังไม่ได้เลยนะครับอืม ยังรู้สึกดีไม่ได้เลยโอ้ยเลยไปหมดเลยโอ้โหห้าสิบห้าสิบห้าร้อยบ้า ไม่สนไม่สนเด็กดื้อก็ไม่ได้นะครับดูที่ไข่ดื้อ ราชาซอรัสนะครับ มาขอคุณปาล์มมาหน่อยก็แล้วกัน อ่ะแล้วแล้วผมก็ได้ปาล์มเด็กดื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ไปไปต่อกันนะครับอืมยังอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยอยู่เลยนะครับ <laughs> สุ่มเสี่ยงจัดจัดเรื่องของเรื่องนะครับอืมก็ยอมไม่ได้นะครับก็จะเอาเป็นตัวนี้ไป แล้วก็เอาเป็นตัวนี้ตัวนี้โอเคไปลุยอ่ะยกนี้ก็จะเป็นยกสุดท้ายแล้วนะครับอืมไม่ว่าจะออกมาหัวหรือก้อยยังไงก็ว่ากันนะครับ <laughs> อ่า แต่ผมไม่ยอมหรอกเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปสู้นอกอีกทีนะครับผมก็จะ ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับอืม ตายแล้วว่ะ <laughs> สู้ยากเลยนะครับอืมเรื่องของเรื่องนะครับสู้ยากจัดๆเลยนะครับวันนี้ ถ้าวางตัวมาดีไม่ต้องเปลี่ยนตัวมากก็ มีโอกาสนะครับ ก็จะ เปลี่ยนตัว <laughs> ก็ต้องเปลี่ยนตัวก่อนนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งอืม ถ้าไม่เปลี่ยนตัวไม่นี่เรียกว่าไม่ได้เลยนะครับอืม มีสิทธิ์แพ้เลยนะเนี่ย <laughs> โอ้มันก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันนะครับโอ้มีเลือดห้าร้อยหมดเลยนะครับตัวนี้มีเจ็ดร้อยเนี่ย โจมตีเลยโอเค ยังอยู่นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวเป็น เอาละได้แล้วนะครับ <laughs> ทีนี้แหละได้สูตรแล้วนะก็จะป้องกันสองไว้ก่อนอืม <laughs> กันตายนะครับมีสี่ผมว่ามันโจม พอมันคิดว่ามันแข็งแกร่ง โจมโอ้โจมตีหนึ่งเอง เออเหอะโจมตีหนึ่งไม่เท่าไหร่นะครับ นี่แหละตานี้แหละมึงตาย <laughs> ดีนี่แหละมึงตายกูมีสแต็กครบแล้วเอาสิโจมตีมาหกเลยถ้าอยากจะล้มฉัน ถึงจะล้มฉันได้นายต้องโจมตีฉันอ่าโจมตีห้านะครับอืมเดี๋ยวไว้หนึ่งนะครับอืมโอเค ทีนี้ล่ะมึง <laughs> หัวมงจัดการให้หมด มันเหลือไว้หนึ่งนะครับจำไว้นะครับ มาหนึ่งสองสามสี่ ต้องป้องกันไหม ต้องป้องกันดีเผื่อโดนยับนะป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเก็บไปสองนะครับอืมมาเลยมงซะ โอเคตายไปหนึ่งนะครับโอ้โหตัวนี้ตัวปัญหาจะจัดนะมีเลือดเจ็ดร้อยนะครับตัวนี้ห้าร้อยเลยอะ มาเลยผมว่ามันเปลี่ยนตัวมาแต่เปลี่ยนตัวมายับผมก็ไม่ตายนะครับอืม เพราะป้องกันไว้แล้วไง <laughs> มาเลยอ่ะเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยนะครับอืมราชาซอรัสนะครับ นั่นโจมตีหนึ่งฉันก็ยังอยู่ไงฉันอึดอมตะไงเรื่องของเรื่องนะครับ <laughs> ฉันเปลี่ยนตัวเหมือนกันนี่ โอเคแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ <laughs> ถ้าอยากชนะต้องทำอย่างนี้นะครับอ่าโจมตีหนึ่งนะครับนี่ มาเซมีเท่าไรใส่ไหมหมด มีห้าใช่ไหมใส่มาห้าเลย ฉันจะได้ชนะนายสักทีเปลี่ยนตัวว่า เหลือสี่นะครับ จิบหายแล้วโดนแน่นะครับ โจมตีสาม เหลือไว้หนึ่งนะครับไอ้คนนี้มันเหลือไว้หนึ่งตลอดเลยวะ <laughs> ทำไมมันเหลือไว้หนึ่งตลอดเลยวะ <laughs> ถ้าเหลือไว้หนึ่งเราก็เข้าใจนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสอง แล้วก็โจมตีสามนะครับแล้วก็ ก็ป้องกันหนึ่งสองสามนะครับแล้วเก็บไว้สองโอเค เฮ้ย มันเก็บไปให้ตัวหลังเราตายแล้ว ตายไงแพ้ไงแกเลยโอ้สองร้อยเจ็ดสิบสามชิบหายแล้ว ห้าเลยโอ้โหถ้าโดนโดนโจมตีห้าเราแพ้เลยนะครับ ชิบหายแล้ว โจมตีห้าโอ้แพ้เลยอะโดเอ้ยเออ ล้มไปเลย <laughs> โอ้ยผมคิดผิดนะครับอืม อ่ะ ผมก็จะจากไปพร้อมกับเด็กดื้อนี่เลยแล้วกันนะครับอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับอ่ารู้สึกยังไงกับลีกนี้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังต้องดิ้นรนเพื่อจะไปอยู่แรงเพชรอยู่นะครับผมก็อยู่แรงเพชรแล้วล่ะอันดับที่หนึ่งร้อยนะครับตกเยอะยัง <laughs> จะดูดิว่าตกหรือยังยังนะครับยังอยู่ที่หนึ่งร้อยอยู่นะครับอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากพูดได้ฝากอะไรนะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยครับและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนายป้อมแมงก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล็บอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสรุป rank ให้ฟังนะครับผม <laughs>